หมายเลข สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เมื่อคุณได้พบเลขชุดนี้ เทวดาต้องการสื่อสารความหมายเลขหนึ่งและเลขสองมาถึงคุณ หมายเลขสองเกี่ยวข้องกับความสมดุล ความเป็นคู่ การมีมนุษยสัมพันธ์ การปรับตัวเข้ากับสังคม ส่วนหมายเลขหนึ่งนั้น หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ ความมั่นใจในตนเอง เทวดาต้องการให้คุณก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน ให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ด้วยแรงบันดาลใจ ให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเอง หมายเลข สองสองหนึ่งหนึ่ง บอกให้คุณเปิดรับไอเดียใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในรูปแบบของไอเดียที่ปิ๊งแวบ อาจจะเป็นขณะที่คุณอาบน้ำ หรือขณะที่คุณนั่งนิ่งๆ อยู่คนเดียวเงียบๆ ให้คุณดำเนินการตามสิ่งที่ใจของคุณปรารถนา ตามเสียงหัวใจที่คุณเรียกร้องอยู่ภายใน และกล้าที่จะเดินไปตามความฝัน นอกจากนี้ เทวดายังสื่อสารความหมาย สองบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ซึ่งมีค่าเท่ากับหก หมายเลขหก เกี่ยวข้องกับความสมดุลและความสามัคคี ความรักภายในบ้าน ภายในครอบครัว ความเป็นพ่อแม่ การเอาใจใส่และเสียสละ การเลี้ยงดูผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจ ความมีมนุษยธรรม และความสามารถในการประนีประนอม เพื่อรักษาสมดุลระหว่างเป้าหมายและแรงบันดาลใจด้านวัตถุ กับจิตวิญญาณและตัวตนภายในของคุณเอง คุณควรเคารพตนเองและผู้อื่น โดยรับผิดชอบต่อชีวิตของคุณอย่างซื่อสัตย์และยุติธรรม และจงขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ขอบคุณทุกสิ่งที่คุณได้รับมา เพราะทัศนคติของความขอบคุณจะก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณมากยิ่งขึ้น